B roll เขาเล่นกันสนุกสนานดีก็เลยมาทำดูบ้าง ขั้นแรกเลยการเตรียมตัวสำคัญที่สุดนะครับสำหรับงานแบบนี้ต้องคิดก่อนว่าจะทำอะไรนะครับแล้วก็ design shot นิดนึงว่ามันโผล่มายังไงมันไปยังไงต่อการทำอันนี้ผมถ่ายด้วย slow motion เวลาเราได้ slow ไปแล้วเราไปทำให้มันเร็วขึ้นได้แต่ถ้าเราถ่ายด้วยปกติไปแล้วไปทำให้ช้าอันเนี้ยเฟรมมันจะกระตุก ปึ๊บ 3 2 1 แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยโฟกัสมันเป็น AFF AFF เนี่ยคือมัน follow ตามตลอดเลยเราต้องการ fix ตรงนี้ไว้เราก็จะเปลี่ยนเป็น AFC AFC คือถ้าเราไม่กด continue ตรงนี้มันจะไม่ตามมันจะล็อกเป็น manual เพราะนั้นเราใช้ AFC ดีกว่า 3 2 ฟึ่ม ตุดยอดอะ fix shot อีกแล้วมาจากมือขวา ลองเล่นดูนะครับเอามือ track ตามภาพ track ตามวัตถุก็สนุกดีแต่มันมีอันนึงคือเรื่องของเสียงเราอาจจะไปเอา sound effect มาหรือเราอาจจะหาอุปกรณ์ที่บันทึกเสียงที่มีคุณภาพหรือคุณภาพได้แล้วก็บันทึกตรงนั้นไปแล้วเอาเข้ามาตัดใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง พร้อม 3 2 1 สิ่งเหล่านี้เราลองทำด้วยตัวเองนะครับเมื่อก่อนกล้องตัวใหญ่ใช้แขน robot ในการขยับเขยื้อนเดี๋ยวนี้เราใช้มือใช้ body ขยับเขยื้อนได้สบายเลยนะครับไปลองเล่นดูสุดท้ายกิน <laughs> จะกินได้เหรอวะเมื่อกี้ที่ทำมาเนี่ยโอ้โหเละเทะทั้งกองเลยนะเนี่ย อร่อยครับเค็มๆนิดนึงเพราะว่าที่มือ แม่ครัวเฮ้ย ครับ